จะมาทำไมโหส่งมันกลับบ้านหน่อยคนเสื้อแดงขอแต่เสียงครับโหดังๆหน่อยโห ดังๆหน่อยพี่น้องครับคนเสื้อแดงผู้รู้เรื่องครับโหขับไล่มันดังๆส่งมันเข้าบ้านนอนกินนมได้แล้วส่งมันหน่อย เราไม่ทำอะไรมากมายขับไล่มันออกไป ออกไป อย่าให้มาอยู่ในแผ่นดินไทยเลย มึงไม่ต้องถามว่าบัตรประชาชนโชว์หน่อยมึงเอามาโชว์เลย เดี๋ยวเกิดเป็นลมขึ้นมาใครจะรับผิดชอบถ้าผมถามหน่อยมามีแต่แก่งำเงือกเอามาเพื่อทำอะไร ฮะ ขอถามดังๆหน่อยวันนี้เรามาแล้วก็บอกแล้วถ้าหากนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเราก็ไม่สนับสนุนแต่เผอิญนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาจากการเลือกตั้งขอเสียงสนับสนุนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหน่อยครับพี่น้องครับ ขอเสียงดังๆต้องการประชาธิปไตยหน่อยพี่น้องครับ ขอเสียงขับไล่พวกกบฏประเทศไทยหน่อยครับพี่น้องครับ ไล่มันออกไปให้หมด วันนี้เรามาขอร้องกันดีๆว่าเมืองอุดรกำลังจะเจริญก้าวหน้างบประมาณหลายพันล้านครับเข้ามาที่อุดรธานีเพื่อเปิดสู่ประตูอาเซียนเพื่อรองรับธุรกิจของทั้งประเทศแต่เผอิญครับวันนี้ มีกลุ่มขี้กากขาวออกมาขอร้องนะครับกลับบ้านได้แล้วหมดเวลาของพวกมึงแล้วขี้กากขาวออกไป ชมรมคนรักอุดรโดยการนำของพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ1